สวัสดีค่ะ พี่โอจากคลินิก Bangkok New Smile นะคะ วันนี้มาเจอกันอีกครั้งในคลิปที่ 2 วันนี้จะมาคุยเรื่องวีเนียร์แบบฉีดหรือ Smart Veneer นั่นเอง ตัววีเนียร์แบบฉีดเป็นเทคนิคใหม่นะคะแอดมินของเราก็เลยได้รับคำถามที่แบบถามกันมาทุกวันเลยนะคะ พี่โอรวบรวมคำถามมาให้ทั้งหมดประมาณ 5 คำถาม ลองดูว่าจะมีคำถามไหนที่ตรงใจกับคนที่ต้องการทำวีเนียร์แบบฉีดตัวนี้อยู่หรือเปล่าสำหรับวันนี้มีของแจกมาแจกเหมือนเดิม เป็น Oral Irrigator ตัวนี้เหมือนเดิมนะคะ2รางวัลเนาะสำหรับคำถามท้ายคลิปนะคะ ก่อนที่เราจะมารู้ว่าวีเนียร์แบบฉีดหรือ Smart Veneer คืออะไร ขอขายของก่อน โปรโมชั่นของ Smart Veneer ของเราตอนนี้จริงๆแล้วมันราคาซี่ละ 5,000 บาท ตอนนี้สำหรับคนที่ทำ8ซี่ขึ้นไปลดเหลือซี่ละ 4,000 บาทเท่านั้น สามารถชำระได้หลายช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินสดโอนหรือบัตรเครดิตรับหมดเลย มาถึงคำถามข้อแรกนะคะ ถามว่าวีเนียร์แบบฉีดหรือ Smart Veneer คืออะไร ตัววีเนียร์แบบฉีดเป็นเทคนิคใหม่ในการทำวีเนียร์สมัยก่อนมันจะมีแค่ 2 ตัวก็คือเป็นแบบแปะกับเซรามิกวีเนียร์ตัววีเนียร์แบบฉีดนวัตกรรมใหม่ของการทำคอมโพสิตวีเนียร์วัสดุชนิดเดียวกันกับแบบแปะนะคะ เพียงแต่ว่าณตอนนี้เขาทำมาเป็นรูปแบบของเหลวแบบนี้นะคะ เป็น syringe แบบนี้เลยนะคะเนาะตัวนี้เราจะสามารถขึ้นรูปวีเนียร์หรือว่าออกแบบดีไซน์รูปร่างฟันเราได้ ค่อนข้างสวยแล้วก็ดีกว่าตัวแบบแปะ แบบแปะเราไม่สามารถเห็นรูปร่างฟันเราได้ในอนาคตนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเทคนิคใหม่ของการทำวีเนียร์แบบฉีดหรือ Smart Veneer เราจะสามารถเห็นรูปร่างฟันแบบนี้นะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่า waxing model เนาะคุณหมอจะพิมพ์ฟันคนไข้ไปก่อน แล้วก็ไปขึ้นรูป ตัว waxing แบบนี้ก็คือจะสามารถปรับแต่งรูปร่างฟันของคนไข้ได้ตามต้องการเลย ข้อดีของตัวนี้คือเราเห็นรูปร่างฟันก่อนของตัววีเนียร์แบบฉีดหรือ Smart Veneer นะคะ ซึ่งขั้นตอนของการทำ waxing อันนี้อยู่ใน process ของงานเซรามิกวีเนียร์นะคะ ต่อไปคำถามข้อที่ 2 ถามว่า ฟันแบบไหนที่ทำ Smart Veneer ได้บ้าง แนะนำในฟันห่าง ฟันบิดนิดๆหน่อยๆนะคะ ปลายฟันไม่สวย บางคนฟันหัก นะคะ ฟันหักที่ไม่ได้เยอะนะคะ ไม่จำเป็นต้องทำครอบฟัน ตัวนี้ก็สามารถแก้ปัญหาได้ นอกจากนี้ตอบโจทย์ที่สุดเลยก็คือแก้เรื่องสีฟัน ฟันเหลืองหรือสีเข้มมากกว่าปกติ ฟันเตต้าหรือฟันเทานะคะ ตัวนี้สามารถแก้ไขปัญหาตรงนี้ให้คนไข้ได้ค่ะ ตัวอย่างที่คลินิกบางกอกนิวสมายมีค่อนข้างเยอะนะคะ พี่โอก็เลยไม่สามารถเอาลง ในหน้าเพจหรือหน้า Facebook ได้ทั้งหมดเนาะถ้าใครอยากเห็นอยากรู้ว่าฟันของคนไข้ท่านนั้นๆสามารถทำได้ไหม inbox หรือโทรมาสอบถามได้หรือจะสามารถส่งตัวอย่างฟันของตัวเองมาให้คุณหมอดูก่อนก็ได้นะคะ ต่อไปมาถึงคำถามที่ 3 นะคะถามว่า Smart Veneer ใช้เวลาทำนานไหมเนาะหลักๆเลยการทำ Smart Veneer จะตอบโจทย์สำหรับคนไข้ที่ต้องการเร็วคนไข้ที่อยู่ต่างประเทศบินมาแค่วัน2วันอย่างเงี้ยจริงๆคลินิกสามารถทำให้ได้นะคะการนัดหมายจะนัดเป็น2ครั้งครั้งแรกเลยนัดคิวมาปรึกษาคุณหมอนะคะถ้าคุยแผนการรักษากับคุณหมอเรียบร้อยแล้วคุณหมอก็จะพิมพ์ฟันเพื่อที่จะส่งไปทำตัวชิ้นงานขึ้นรูปแว็กซิ่ง แบบนี้นะคะ เนาะขึ้นรูปชิ้นงานมาให้เป็นแบบนี้เพื่อที่จะให้เห็นรูปร่างฟันเราในอนาคตนะคะ เร็วสุดใช้เวลา1วันปรึกษาวันนี้นะทำพรุ่งนี้ได้เลยก็ได้นะคะเนาะพอเราได้ชิ้นงานตัวนี้แล้วถ้าเวลาปกติเลยก็คือ 5-7 วันนะคะคุณหมอจะมานัดทำตัว Smart Veneer ให้เราทันทีเลย สามารถทำพร้อมกันทั้งบนและล่างได้เลยนะคะส่วนใหญ่ก็จะทำประมาณ8ซี่บน8ซี่ล่างหรือ10ซี่บน10ซี่ล่างขึ้นอยู่กับว่ารอยยิ้มของเรายิ้มไปถึงซี่ไหนนะคะมาถึงคำถามข้อที่4นะคะถามว่า Smart Veneer ที่ทำไปเนี่ยทำแล้วใช้เคี้ยวของแข็งได้ไหมนะคะอันนี้ต้องบอกเลยเนาะตัวชิ้นงานตัว Smart Veneer มันเป็น composite ที่ใช้ในการอุดฟันมันสามารถแตกบิ่นหักได้ถ้าเราใช้งานไม่ระวังนะคะหลังทำไปจะแนะนำให้เลี่ยงการเคี้ยวของแข็งๆอย่างเช่นน้ำแข็งแคบหมูอัลมอนด์ของเหนียวเหนียวทั้งหลายแหล่นะคะอะไรที่เราดูว่ามันเป็นลักษณะเนื้อแข็งๆอะค่ะพยายามเลี่ยงการเคี้ยวต่อไปมาถึงคำถามข้อที่5ข้อสุดท้ายสำหรับคลิปนี้นะคะถามว่าข้อดีข้อเสียของ Smart Veneer มีอะไรบ้างนะคะข้อดีของการทำ Smart Veneer หรือวีเนียร์แบบฉีดนะคะข้อ1เร็วนะคะ3วันเท่านั้นสามารถนัดทำได้เลยเนาะปกติแล้วจะประมาณ 5-7 วันเนาะข้อ2สามารถกำหนดรูปร่างฟันได้เหมือนเซรามิกวีเนียร์เลยนะคะข้อ3ก็คือมีเฉดความขาวให้เลือกหลายระดับนั่นเองต้องบอกเลยว่าอายุการใช้งานก็ประมาณ 3-5 ปีนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับเราดูแลนะคะ และต้องคำนึงถึงเรื่องการทานอาหารด้วยเนาะถ้าท่านไหนเป็นคนที่ชอบทานอาหารมีสีนะคะมีสีในที่นี้หมายถึงว่าอาจจะเป็นอาหารพวกขมิ้นเครื่องแกงต่างๆอย่างเงี้ยนะคะดื่มไวน์บ่อยๆอย่างเงี้ยนะคะเนาะตัวนี้อาจจะซึมเข้าไปในตัว Smart Veneer หรือว่าวีเนียร์แบบฉีดได้ซึ่งข้อเสียของเขาก็คือดูดสีดูดกลิ่นอยู่แล้วนะคะตรงนี้ต้องระวังด้วยเนาะการแปรงฟันการใช้ไหมขัดฟันทำได้ปกติเลยไหมได้เลยค่ะใช้ไหมขัดฟันได้ทุกซี่นะคะโอเค มาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ เราก็จะมาแจกของรางวัลเนาะคำถามในคลิปนี้จะถามว่า Smart Veneer ทำแล้วสามารถเคี้ยวของแข็งได้ไหม ตอบคำถามไว้ที่ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับใครที่มีคำถามหรือมีความสนใจนอกเหนือจากรายละเอียดที่พี่โอให้ไปในคลิปนี้สามารถสอบถามมาได้หลายช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางโทรศัพท์นะคะ หรือว่า inbox Line Application ทาง IG ก็ได้นะคะ สอบถามพี่โอมาได้เลย ใครอยากเห็นเคสรีวิวฟันประมาณนี้สามารถทำได้ไหม ส่งมาในแชทใน LINE หรือว่าช่องทางที่คนไข้สามารถสะดวกติดต่อมาได้เลยนะคะ มันจะมีหลายเคสเลยที่ยังไม่ได้เอาลงในหน้าเพจหรือว่าหน้า Facebook นะคะเนาะสุดท้ายนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามนะคะ กดแชร์วิดีโอคลิปนี้ให้พี่โอด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย